คุณไม่รู้ คุณอาจจะไม่รู้หรือคุณอาจจะรู้คุณอาจจะคิดว่ามันไม่เกี่ยวฟังครูดีๆการทำอะไรก็ตาม ต้องมีพี่เลี้ยง สิ่งนี้หลายคนรู้แล้วแต่ไม่สนใจหรือสิ่งนี้หลายคนคิดว่าไม่จำเป็นฉันรวยได้ด้วยตัวเองฉันเก่งได้ด้วยตัวเองผิดอย่างมหันต์ไปสังเกตตัวเองเดี๋ยวนี้ค่ะ ไปสังเกตตัวเอง มนุษย์ค่ะ ฟังนะคะ ไม่ว่าจะธุรกิจอะไรก็ตาม ถ้าทำคนเดียว ถ้าคิดว่าจะเติบโตคนเดียวถ้าคิดว่าฉันเก่งอยู่แล้วฉันไม่พึ่งใครฉันไม่พูดฉันไม่อะไรฟังนะคะ มันมีจุดตันเร็วมาก มันมีจุดตันไวมาก เพราะอะไรอยากรู้ไหม การมีพี่เลี้ยงสำคัญมากแล้วเมื่อไหร่ที่คุณได้คุยกับพี่เลี้ยงที่เป็นบวกฟังนะคะอันนี้สำคัญจริงๆค่ะบอกเลยเพราะครูอะค่ะมีบอสเป็นพี่เลี้ยงมาตลอดเลย นะคะครูเป็นคนใจร้อนค่ะตั้งแต่ดั้งเดิมใจร้อนมากแล้วเป็นคนที่โอ้โหแบบ คือเยอะอะค่ะก็มีเรื่องที่แบบสมัยก่อนนะคะลบๆเยอะแต่ครูเชื่อว่าการเป็นพี่เลี้ยงการทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มสำคัญมากเป็นสิ่งที่คุณต้องรู้นะคะพี่เลี้ยงเป็นเรื่องที่ สุดๆถ้าวันนี้อย่างที่ครูบอก คุณคิดว่าฉันเก่งฉันไม่ต้องปรึกษาใครฉันไม่ต้องคุยกับใคร คุณยังไงก็เจอทางตัน ผ่านมาหมดแล้วค่ะ ทำงานคนเดียวฉันเก่งฉันไม่ต้องถามใครฉันไม่พึ่งใครมาโดยตลอดค่ะ แต่พอมาวันหนึ่งอะค่ะที่สุดท้ายแล้วอะมันไปไม่ได้เพราะอะไรเรามีความคิดความคิดเดียวเราไม่มีมุมมองด้านอื่นเลย คุณไม่เคยได้มองมุมมองด้านอื่นของคนอื่นเขาเลยมันจึงทำให้เราอะค่ะ ขับเคลื่อนตัวไปอย่าง อย่างแบบเราอาจจะมั่นใจในแนวของเราแต่พอไปถึงวันหนึ่งหรือทางตันน่ะ เราไม่มีที่ปรึกษา ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จไวคุณต้องมีพี่เลี้ยงที่ดี นะคะหาพี่เลี้ยงให้เจอใครที่ยังไม่เคยขายออนไลน์อยากทำงานเกี่ยวกับเนี่ยมาขายของอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณต้องหาพี่เลี้ยงให้เจอค่ะ พี่เลี้ยงที่ดีต้องให้คำปรึกษาได้ นะคะไม่ใช่ เขาเรียกว่าอะไรล่ะอย่ามั่นใจอะค่ะอย่าอย่ามั่นใจในตัวเองมากเกินไปเหมือนครูอะค่ะตามตามหลักครูเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองสูงมากนะคะมากถึงแบบมากที่สุดอะนะคะ แต่สุดท้ายครูก็ต้องมีพี่เลี้ยงนะคะเมื่อก่อนจะเป็นบอสคนเดียวเลยนะคะเพราะตอนนี้ก็มีพี่รุ่งพี่ป่านพี่หนุ่มครูพี่แดงบอสพี่อูห้าคนที่เป็นพี่เลี้ยง อะไรที่เราเอ้ยอันนี้โอเคไหมอันนี้เราควรปรับไหมหรือเฮ้ยมันเกิดแบบนี้เราทำไงดีอะไรแบบนี้ค่ะแต่เวลาพี่เลี้ยงให้คำแนะนำคุณ ย่อตัวลงนะคะฟังเขา อย่าเฮ้ยความคิดไม่ตรงกับเราเฮ้ยก็ให้คำปรึกษาอะไรก็ไม่รู้อย่านะคะอย่าเด็ดขาดค่ะ คุณจะไม่มีทางเห็นมุมมองคนอื่นเลยนะจ๊ะ